นะครับจุดได้เลยนะครับในงานประจำปีไม่ต้องหยุดให้เสียงอะไรทั้งนั้น
ครับ
จุดกันเต็มที่ได้เลยนะครับในค่ำคืนนี้
ดูไปแล้วครับพลุสวยๆนี่ก็สวย
ก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาท่านสาธุชนทั้งหลายที่มีโอกาสได้หลั่งไหลกันมาในค่ำคืนนี้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
นะชมกันไปเรื่อยๆครับมีหลายลูกมีหลายดอก
คนละเล็กละน้อยนะครับแล้วแต่กำลังทรัพย์กำลังศรัทธาเพราะว่าทางวัดด่านเงินนั้น ไม่ได้จัดเป็นสนนราคาให้ทุกท่านนั้นได้จับจองเป็นเจ้าของกองบุญทั้งหมด แล้วแต่กำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของท่านสาธุชนทั้งหลายได้มีโอกาสโมทนาบุญโมทนากุศลกันคนละเล็กละน้อยแล้วแต่กำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของท่านสาธุชน
นะสวยไหมครับสวยงามมากครับ
มีโอกาสได้ย่างกายมาในขอบพันธสีมาของวัดด่านเงินแล้วได้จับจองเป็นเจ้าของกองบุญในเรื่องพระป่าสามัคคีได้จับจองเป็นเจ้าของกองบุญในเรื่องดอกไม้ธูปเทียนทองก็เอาตะตังใส่ตู้ได้เลยนะครับเมื่อเอาตะตังใส่ตู้แล้วท่านจะติดไม้มงคลจะติดผ้าป่าสามัคคีร่วมกับวัดด่านเงินของเราก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาท่านสาธุชนทั้งหลาย
วันนี้คนเยอะมากครับอันนี้พระใหญ่ โน้นเจดีย์ ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะครับ เจดีย์องค์นี้
ที่มีโอกาสได้ร่วมบุญร่วมกุศล กับวัดด่านเงินของเราก็ถือความโชคดีมีชัยนะครับเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของบรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายที่มีโอกาสได้เข้ามาในขอบพันธสีมาของวัดด่านเงิน
เจดีย์นี้เป็นร้อยปีแล้วครับผม
เมื่อคืนนี้ก็ปิดแล้วคืนนี้ก็ปิดอีกได้นะครับก็ขอเชื้อเชิญทุกท่านนะครับ
พลุก็จบอะไรก็จบ นะคลิปสั้นๆเล็กๆเอาไว้แค่นี้นะครับ
มีโอกาสมาแล้ว